ก็โอเคครับผม สูบเกรดเล็กนะครับผมส่งลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ คืออาการไม่มีแรงดันนะครับ ก็ทำการถอดซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการ test นะเพื่อน นี่นะครับผม เปลี่ยน O-ring เหมือนเดิมครับ ยกชุดนะครับ ก็มีบางตัวนะครับผมที่ แบบนี้เลยนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ก็ทำแรงดันไม่ได้แล้วก็เป็น นี่นะครับ เทปพันเกลียวนะครับกันซึมนะครับ ผมอันตรายมากเลยนะครับ ถ้าเราพันไว้ในเกลียวเนี่ย บางทีเราหมุนขันออกหลาย ๆ ครั้งอย่างนี้นะครับ มันจะ หลุดเข้าไปข้างในตัน ระบบทางเดินลมนะครับ มันทำให้ทำแรงดันไม่ขึ้นนะครับ เลยเอาออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวทำการ test นะเพื่อนสัก 30 MPa นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ ดูเกจค่อนข้างยากนะเพื่อนๆเพราะว่าเกจมันอยู่ข้างๆนะเวลาสูบไปต้องเอียงดูนะครับ แล้วก็ปลายสายเหมือนเดิมเพื่อน กรองเล็กนะครับ โอเคครับ ทำการ test หลังซ่อมครับ นี่20แล้วนะครับผม โอเคครับผม30 MPa นะครับผม ปล่อยลมนะครับ โอเคครับผม ส่งงานซ่อมครับ ขอบคุณมากเลยครับ